สิบหก สมการพาราโบลาที่มีจุดยอดที่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ มีกราฟเปิดข้างข้างบน กราฟหงายขึ้น ผ่านจุดลบสอง สาม ตรงกับข้อใด อันเนี้ยกราฟหงายครับ กราฟคว่ำ พี่ว่าตอนนี้น้องควรจำรูปแบบของกราฟแต่ละแบบได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นพาราโบลาที่เป็นกราฟหงายขึ้นแบบนี้นะ สมการของมันก็คือ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ สี่ พี y ลบ k ถูกไหม จุดยอดอยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ในที่นี้คือจุด hk นั่นเอง แทนค่าเข้าไปน้องก็จะได้ x ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ พี y อยากรู้ว่า p เท่ากับเท่าไหร่นะครับ มันบอกว่าผ่านจุดลบสอง สาม น้องก็แทนเข้าไปสิ x ลบสอง y เท่ากับสามนะครับ ลบสองยกกำลังสองได้สี่ สี่ พี คูณ y ก็คือคูณสาม สี่ เท่ากับ สิบสอง พี ดังนั้น p เท่ากับ สี่ ส่วน สิบสอง ตัดกันก็เหลือ หนึ่ง ส่วน สาม แทนค่าเข้าไปในสมการครับ สมการนี้ก็ได้นะ สมการนี้นะครับ น้องก็จะได้ว่า x ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ ส่วน สาม y พี่คูณ สาม ตลอด จะได้ สาม x ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ y หรือ สาม x ยกกำลังสองลบ สี่ y เท่ากับ ศูนย์ สิบหก ตอบข้อ สาม นะครับ สาม x ยกกำลังสองลบ สี่ y เท่า